เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตนะฮะวันนี้นะครับพี่หมอมีที่ทำงานใหม่แล้วโว้ยดีใจนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าน เดอะพาทิโอนะฮะป้ายอันแสนเบาบางนะฮะขึ้นซับหน่อยก็ดีว่าคือที่ไหน อยู่บริเวณพัฒนาการนะฮะอยู่ใกล้กับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเลยนะฮะถ้าเกิดใครมาตรงนี้สังเกตง่ายๆครับมันจะมีสนามฟุตบอลนะฮะใหญ่ๆแน่จะมีสนามหญ้าเทียมอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีครับจะมีพวกร้านกาแฟที่จอดรถคือแบบแม่งเยอะมากนะฮะคลินิกอยู่ไหนท่านแน่ ดีออร่าคลินิกนะจ๊ะย้ายที่ทำงานแล้วนะฮะอยู่ตรงพัฒนาการนะครับถ้าเกิดใครสนใจจะมาปรึกษารักษาหน้ารักษานู่นนั่นนี่นะครับมาได้ครับผมนกเขาไม่ขันรักษาได้เหมือนกันปวดข้อเข่าแผลเบาหวานหายช้านู่นนั่นนี่นะครับมาได้ครับคือไม่ได้ดูแลแค่ความสวยความงามฮะแต่ว่าดูแลครบวงจรทั้งร่างกายนั่นเองนะฮะมีปัญหาอะไรปรึกษาหรือกระทั่งไม่สบายใจอะไรอยากมาปรึกษาเรื่องสุขภาพจิตมาได้ใครคิดว่าคลินิกความงามทำได้ทุกอย่างใช่เพราะเราเรียนมาไงตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะนี่ดูสภาพโดยรวมทุกคนพื้นที่จอดรถเยอะมากเดี๋ยวจะพาเดินดูคลินิกหน่อยดีกว่านะฮะที่ทำงานของเราท่านแท้ แทบเข้ามาแล้วในคลินิกนะครับอันนี้แนะนำก่อนเจ้าของคลินิกนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับ หมอดิว ชื่อหมอดิวครับ
หมอดิวนะครับปกติพี่ดิวทำอะไรครับผม
ก็ปกติทำเติมไขมันหน้าเด็กครับผมแต่วันนี้มาเป็นแอดมินให้คุณหมอโอ๊ต
อย่างผมนี่เด็กกว่านี้ได้ไหมครับ
ได้อ่า
ได้ใช่ไหม นะฮะถ้าเกิดใครสนใจในเรื่องกับการเติมไขมันหรืออะไรทางนี้นะครับก็คือจะเป็นพี่หมอดิวนะฮะดูแลปกติพี่หมอดิวจะอยู่ที่สาขาไหนนะฮะ
ครับ สาขาหนึ่งที่รามคำแหง57ถึง59ครับผม
พี่ก็เลยมายึดที่สาขานี้เลย <laughs> พัฒนาการวันนี้คือจะบอกว่าเพิ่งเปิดวันแรกใช่ไหมก็เลยแบบมีการ setting ระบบอะไรกันเล็กน้อยนะฮะฝั่งนี้ครับจะเป็นทีมงานของเรานะฮะน้องๆทั้งหลายแต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูห้องกันก่อนดีกว่าว่ายังไงทันทีที่เข้าห้องมานะฮะก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาห้องตรวจจะอยู่ทางขวามือนะครับอันนี้จะเป็นห้องคุณหมอนะฮะอันนี้เป็นอาหารของพี่เองนะจ๊ะครับก็จะมีตรงมีเตียงมีอุปกรณ์มียาอะไรอยู่แถวนี้แล้วก็เป็นห้องทรีทเมนต์ครับผมก็สำหรับใครที่จะมาทำหัตถการทำนู่นทำนี่นะฮะก็จะนอนนวดนอนชิลอะไรตรงนี้นะฮะเดี๋ยวอนาคตมีเครื่องมีอะไรพี่ก็จะเอามาลงตรงนี้นั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องกำจัดขนเครื่องยิงยกกระชับเครื่องอะไรต่างๆมากมายนะฮะเราก็จะมีอีกหนึ่งเตียงนะครับก็คืออยู่บริเวณนี้นั่นเองครับผมแล้วก็นี่เป็นห้องพักอยู่ข้างหลังนะฮะไว้เก็บของเก็บอะไรได้คลินิกประมาณนี้แล้วแน่นอนคลิปนี้อาจจะต้องมีสาระความรู้กันเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าฮะเราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามกันสักเล็กน้อยนะฮะความสวยความงามเมื่อประมาณสัก 15-20 ปีก่อนกับยุคปัจจุบันเนี่ยจะบอกว่าเทคนิคมันเปลี่ยนไปเยอะค่อนข้างมากฮะถ้าบางคนเขาจะเคยมีภาพจำนะถ้าเป็นรุ่นแบบ Gen Baby Boom หรือว่า Gen X นะฮะเขาจะรู้สึกว่าอยากเจอแบบหมอมีอายุหน่อยหมอแก่ๆหน่อยเพราะว่าจะมากประสบการณ์แต่คือจะบอกว่าบางทีในยุคใหม่อะเทคนิคการฉีดเทคนิคการใช้เครื่องหรือว่าเทคนิคเกี่ยวกับพวกด้านความงามหรือ aesthetic พวกนี้ฮะมันมีการพัฒนาและออกแบบเทคโนโลยีมาใหม่ๆดังนั้นจะบอกว่าบางที การฉีดรูปแบบใหม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ประหยัดยากว่า แล้วก็มีผลข้างเคียงที่น้อยกว่าด้วยนะฮะอันนี้ก็จะบอกไว้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะอายุของหมอไม่ได้เกี่ยวแต่อยู่ที่ว่าคุณหมอเขาอัปเดตตลอดหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดคุณหมอมีการอัปเดตฝีมืออัปเดตงานวิจัยใหม่ๆอัปเดตกระบวนการใหม่ๆก็สามารถตามทันอะไรใหม่ๆได้นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าดีออกการออกแบบคางหรือว่าร่องแก้มอย่างเงี้ยอ่ะไหนๆวันนี้ก็พูดละขอให้ความรู้สั้นๆเกี่ยวกับเรื่องร่องแก้มแล้วกันเพราะว่าร่องแก้มเป็นปัญหาที่หลายคนมาปรึกษาพี่หมอโคตรเยอะแต่ยังมีความเข้าใจผิดก็โคตรเยอะอีกเหมือนกันนะฮะว่าเฮ้ยบางคนเดินเข้ามาหาหมอคะหมอคะมีร่องแก้มฉีดร่องแก้มให้หน่อยถ้าเกิดเจอแบบหมอไม่คิดอะไรมากก็ฉีดจบเลยนะฮะแล้วก็เดินกลับบ้านไปด้วยรู้สึกว่าอุ้ยร่องแก้มฉันหายไปแล้วแต่ว่ารู้สึกก็ยังดูย้วยๆอยู่นิดนึงสาเหตุว่าทำไมมันย้วยง่ายนิดเดียวฮะก็เพราะว่าร่องเราร่องแก้มอ่ะเดี๋ยวดูหน้าพี่หมอใกล้ๆทุกคนเห็นร่องแก้มไหมฮะใช่ครับพี่หมออายุ33แล้วร่องแก้มก็เริ่มมาใช่ไหมร่องตรงนี้นะครับเกิดจากการที่บริเวณแก้มของเรานะครับโครงสร้างมัน drop ลงพอโครงสร้างมัน drop ลงนะฮะสิ่งที่ตามมาก็คือมีร่องเห็นทุกคนเห็นก้อนนี้ไหมก้อนนี้มันพับลงมามันเลยมีร่องพอมีร่องปุ๊บหน้ามันเลยดูแก่หน้าก็เลยดูเหนื่อยดูอิดโรยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเอาฟิลเลอร์แบบเทคนิคสมัยก่อนสัก 15-20 ปีก่อนแบบโคตรเก่าเลยนะมีร่องตรงไหนเติมตรงนั้นเลยนี่ไงปักปุ๊บ ร่องดูเต็มขึ้นแต่แก้มก็ยังย้อยซึ่งจริงๆแล้วการที่แก้มมันย้อยมันเกิดจากการที่นี่ครับกระดูกตรงโหนกแก้มครับที่เขาเรียกว่า zygomatic นะฮะตำแหน่งนี้ให้รู้ว่าคือกระดูกโหนกแก้มตรงนี้มันจะมีเส้นเอ็นยึดอยู่เกาะตรงนี้ซึ่งจุดเกาะของตรงนี้จะเป็นกล้ามเนื้อที่เกาะจากมุมปากขึ้นมาตรงโหนกแก้มอ่ะพูดชื่อซะหน่อย zygomaticus major ฮะแล้วก็ zygomaticus minor นะฮะถ้าเกิดเราอ่ะเอาฟิลเลอร์มาฉีดตรงแก้มแล้วก็ยกขึ้นไปแบบนี้ทุกคนเห็นความแตกต่างระหว่างซ้ายกับขวาป่ะอันนี้คือก่อนดึงถ้าเกิดฉีดตรงแก้มแล้วดึงไปข้างหลังร่องแก้มหายป่ะนี่ไงเรากำลังยกโครงสร้างเพราะว่าโครงสร้างเมื่ออายุมากขึ้นเขาเรียกว่าเป็น aging process ฮะเมื่ออายุมากขึ้นแก้มมันก็ตกเป็นเรื่องธรรมดาดังนั้นนี่คือเทคนิคใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานฮะเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาดังนั้นถึงบอกไงว่าบางทีถ้าเกิดเป็นคุณหมอรุ่นเก่าๆที่เขาเคยผ่านการ train การฝึกฟิลเลอร์มาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตเทคนิคใหม่ๆเข้าไปมันก็ทำให้การใช้ฟิลเลอร์ไม่ถูกจุดคือจะบอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่เก่งนะฮะแต่จะบอกว่าบางอย่างมันมีการอัปเดตบางอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งอะไรที่เปลี่ยนแล้วมันดีกว่าเขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น gold standard ใหม่นั่นเองในการฉีดนั่นเองนะฮะนี่ดังนั้นเห็นบอกว่าการฉีดตรงนี้ต่างกันตรงไหนอีกนอกจากแก้ได้ตรงจุดกว่าตรงร่องแก้มตรงนี้ถ้าเราจะเติมจริงๆมันจะเติมข้างละประมาณ1หลอดฟิลเลอร์เลยฮะแต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นการขึงใส่ตรงเนี้ยแค่ 0.3 น้อยกว่าตั้งเยอะ 0.3 สองข้างร่องแก้มหายเหมือนกันจัดฟิลเลอร์ได้เยอะครับซึ่งสามารถเอาฟิลเลอร์ไปเติมเต็มในส่วนอื่นได้อีกอ่ะอยากขมับตอบนิดนึงมีร่องจมูกนิดนึงอย่างเงี้ยเอาตรงส่วนนั้นอะมาเติมตรงนี้ดีกว่าอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของคนไข้เองนะฮะที่จะสามารถประหยัดต้นทุนนะครับแล้วก็ได้ใบหน้าที่สวยๆหล่อๆกลับไปนะถ้าเกิดใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะครับสามารถคอมเมนต์บอกพี่หมอได้หรือว่าถ้าเกิดอยากจะเข้ามาปรึกษานะครับก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ The Aura Clinic นะครับสาขาพัฒนาการนะครับก็ลอง search ใน Google Map ก็ได้พาทิโอเนี่ยหาง่ายมากนะฮะแค่ขับรถเข้ามาตามที่ถ่ายไปตอนต้นคลิปก็จะเห็นเลยครับว่านี่คลินิกอยู่ตั้งงานเลยชั้น 2 แค่เดินขึ้นมาก็จะเจอพี่หมอแล้วครับยังไงก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยลองเม้นถามไปในเพจของ The Aura Clinic ก็ได้ฮะนี่ฮะ ดีออร่าคลินิกนั่นเองครับผมปรึกษาได้ทุกเรื่องพี่บอกแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องความงามหรือไม่ความงามอะไรก็ตามมาปรึกษาพี่ถ้าพี่สามารถช่วยแก้ปัญหาให้น้องๆได้เดี๋ยวพี่ก็จะช่วยให้ฮะโอเคถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลา5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนั่นเองฮะอย่าลืมเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆความสวยความงามไม่ใช่แค่ความงามอย่างเดียวครับแต่มันเป็นการรักษารูปแบบหนึ่งไว้เจอกันในคลิปหน้าเรื่องอะไรดีๆถ้าอยากรู้ติดตามไว้นะฮะไว้เจอกันครับสวัสดีครับ